ใจหรือวิญญาณเป็นผู้ที่ไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารใจมันคนไปตั้งในสี่ธาตุนี้ นี่ความรู้โสดาบันต้องรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ เห็นนะ อืม นั้นโยมคุมใจอย่างเดียวเนี่ย หลุดหมดเลย ท่านี้คุมใจอย่างเดียวจะเอาใจมาอยู่กับอะไร ถ้าเอาใจไปคิดเพ้อเจ้อก็ร่างกายพัง พุทธเจ้าก็บอกเอาใจมาอยู่กับกาย กายมันจะได้รับการรักษาไว้ ถ้าโยมเป็นคนใจลอย เดินถนนเสร็จไหมเสร็จ อย่าใจลอยเอาใจมาอยู่ที่กายไว้หลักการแค่นี้ไม่มีอะไรมากทำไป หลุดพ้นได้แน่นอน แล้วกายก็ได้รับการรักษา โยมดูว่าเวลาใจไปตั้งที่ไหนเนี่ย ที่นั่นคือเกิด ใจหลุดจากที่ไหนที่นั่นคือดับ ดังนั้นถ้าโยมไม่เอาใจมาอยู่ที่กายกายดับถูกต้องไหม นี่แหละ ดูให้ดีๆ พุทธเจ้าอุปมาขนาดว่า ถ้าใจเธอเคลื่อนออกจากกายเท่ากับว่า เธอเนี่ยถูกเอามีดดาบฟันคอขาดแล้ว นะเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาด ที่ตัดเรื่องกายคตาสติเปรียบด้วยหม้อน้ำมันไง นะ ให้บุรุษถือหม้อน้ำมันเนี่ยที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ มีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำชายหนุ่มทั้งหลายที่ได้ยิน ก็พากันเดินไปดู มีบุรุษคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินไปดูกับเขาเหมือนกัน แต่ผู้เจ้าบอกให้ถือหม้อน้ำมันนะ ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ ขณะเดียวกันก็มีบุรุษอีกคนเนี่ยถือดาบตามไปข้างหลัง นะ บอกว่าถ้าบุรุษคนนี้ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด เขาจะเอามีดดาบฟันคอให้ขาด บุรุษคนนั้นก็ประคองหม้อน้ำมันไปเรื่อยเดินไป พอไปถึงหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำ ผู้เจ้าถามสาวกว่า บุรุษคนถือหม้อน้ำมันเนี่ย จะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมัน หม้อน้ำมันหยดเดียวตาย นะ โอ้โหเดินตามมาแทบตายไม่สนใจอะไรเลยประคองหม้อน้ำมันอย่างเดียว พุทธเจ้าจึงบอกหม้อน้ำมันพระองค์เปรียบด้วยกายคตาสติ การระลึกอยู่ที่กายระลึกอยู่ที่หม้อน้ำมันหยุดอยู่ตรงนี้ อย่าหกอย่าหกประคองไปเรื่อยๆนะละนันทิถ้าเกิดถ้าเราเหลือบไปปุ๊บจิตส่งออกปุ๊บตายทันที เห็นนะ จิตเคลื่อนปุ๊บเนี่ย รูปกาย รูปกายตายแล้ว เห็นนะ แต่เพราะมันกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ดังนั้นขณะที่จิตเคลื่อนออกไปเนี่ย พุทธเจ้าบอกจะมีตายและมีเกิดนะ นั่นคือจิตดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิด เราดึงกลับมาปุ๊บดวงนั้นดับดวงนี้เกิดจิตดวงใหม่ตลอด